คุณเคยรู้สึกเหมือนหน้าอกกำลังไหม้หลังจากกินข้าวเสร็จไหม จนอยากจะตะโกนออกมาให้มันหายอึดอัด หรือคืนที่คุณนอนไม่หลับ เพราะความรู้สึกแสบร้อนจากกระเพาะพุ่งขึ้นมาถึงคอหอย จนทำให้คุณสงสัยว่า ฉันต้องทนแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า ถ้าคุณพยักหน้าเห็นด้วย ขอแสดงความยินดีด้วย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนนับล้านทั่วโลกที่กำลังต่อสู้กับกรดไหลย้อนอย่างเงียบๆ ซึ่งเป็นศัตรูที่มองไม่เห็น คอยบั่นทอนสุขภาพทุกวัน แต่ข่าวดีคืออะไร วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่จะกำจัดมันให้หมดไปตลอดกาล โดยไม่ต้องพึ่งยาลดกรด หรือคำสัญญาลมแล้งลมแล้งจากโฆษณา แค่ใช้ ห้า วิตามินจากธรรมชาติ และการปรับเปลี่ยนชีวิตนิดหน่อย คุณก็สามารถกลับมามีความสบายและมั่นใจได้อีกครั้ง น่าสนใจไหม มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
ก่อนอื่นกรดไหลย้อนคืออะไรกันแน่ที่ทำให้เราทรมานขนาดนี้ พูดง่ายๆ คือมันเกิดขึ้นเมื่อกรดในกระเพาะ ซึ่งมีไว้เพื่อย่อยอาหาร ไม่ยอมอยู่นิ่งๆ แต่ไหลย้อนขึ้นไปที่หลอดอาหาร ทำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อนที่เราเรียกว่าอาการแสบร้อนกลางอก ลองนึกภาพดู คุณเพิ่งกินมื้ออร่อยๆ อย่างแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย แต่ยังไม่ทันได้ชื่นใจ หน้าอกคุณก็เหมือนมีคนจุดไฟขึ้นมา นั่นแหละคือกรดไหลย้อนมาเยี่ยมเยียน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ สาเหตุหลักอยู่ที่วาล์วเล็กๆ ที่เรียกว่าหูรูดหลอดอาหารส่วนล่าง หรือ แอล อี เอส ปกติแล้ว วาล์วนี้จะเปิดให้อาหารลงไปในกระเพาะ แล้วปิดเพื่อกักกรดไว้ในที่ของมัน แต่เมื่อมันอ่อนแอลง ไม่ว่าจะจากความเครียด การกินผิดวิธี หรือขาดสารอาหาร กรดก็จะฉวยโอกาสเล็ดลอดขึ้นมา ทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย แล้วจะแก้ไขยังไง อย่าเพิ่งหยิบยามากิน เพราะเคล็ดลับอยู่ที่การปรับสมดุลกรดในกระเพาะด้วยวิธีธรรมชาติ คุณเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร ลองทิ้งความคิดของคุณไว้ในคอมเมนต์ ฉันอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรก่อนที่ฉันจะเฉลย
ตอนนี้ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับวิธีธรรมชาติที่คนนับล้านใช้เพื่อบอกลากรดไหลย้อน น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรียกว่า เอ ซี วี แปลกใช่ไหม น้ำส้มสายชูที่เปรี้ยวขนาดนี้จะช่วยได้ยังไง ในเมื่อกระเพาะก็เต็มไปด้วยกรดอยู่แล้ว อย่าเพิ่งสงสัย เพราะนี่คืออาวุธลับ ชิ้นแรกในรายการ ห้า วิตามินและสารธรรมชาติที่ฉันจะแชร์ให้คุณวันนี้ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลไม่ใช่แค่ของที่ดื่มเล่นๆ แต่มันคือยาธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลกระเพาะให้กลับมาทำงานได้ดี มาดูกันว่ามันทำงานยังไง
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลคืออะไร มันคือน้ำส้มสายชูที่ทำจากแอปเปิลหมัก มีกรดอะซิติก ซึ่งฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆ แล้วมันดีต่อร่างกายมาก ลองนึกภาพคุณผสมน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนลงในน้ำ แล้วดื่มก่อนกินข้าว จากนั้นกระเพาะของคุณจะขอบคุณที่ได้ย่อยอาหารดีขึ้น ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะหลายคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มีกรดมากเกินไป แต่มีกรดน้อยเกินไป ทำให้อาหารไม่ย่อยดี อาหารค้างอยู่ในกระเพาะนาน หมักตัวและสร้างแรงดันให้กรดไหลย้อนขึ้นหลอดอาหาร เอ ซี วี เข้ามาเหมือนโค้ชช่วยเพิ่มกรดให้พอดีเพื่อให้กระเพาะทำงานได้ดีขึ้น ทำให้หูรูด แอล อี เอส ปิดแน่นกันกรดไม่ให้หลุดออกมา ผลลัพธ์คืออะไร คุณไม่ต้องกุมหน้าอกเพราะอาการแสบร้อนอีกต่อไป
แล้วจะใช้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลยังไงให้ถูกวิธี ง่ายมาก แค่ผสมน้ำส้มสายชูออร์แกนิก หนึ่งถึงสอง ช้อนชาลงในน้ำแก้วใหญ่ ดื่มก่อนกินข้าวสักสิบนาที เลือกแบบที่มีแม่น้ำส้มนะ ถ้ากลัวเปรี้ยวทำลายฟัน ใช้หลอดดูดเพื่อปกป้องรอยยิ้มของคุณ ไม่ชอบดื่ม ลองใส่ในน้ำสลัดหรือหมักเนื้อ ก็อร่อยและดีต่อสุขภาพ สุดยอดไปเลยคือ เอ ซี วี ไม่ได้แค่ช่วยย่อย แต่ยังช่วยร่างกายดูดซึมสารอาหารอย่างแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งกระเพาะที่อ่อนแอมักพลาดไป คุณเคยลองใช้น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลไหม ถ้าเคย บอกเล่าประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์สิ ถ้ายัง ฉันท้าคุณให้ลองผสมดื่มวันนี้ แล้วสัมผัสความแตกต่างหลังกินข้าว อย่าลืมเลือกแบบคุณภาพดี เพราะนั่นคือกุญแจสู่ผลลัพธ์จริง
ถ้า เอ ซี วี เป็นโค้ชที่คอยกระตุ้นกระเพาะของคุณอย่างอ่อนโยน ตอนนี้เราจะเจอนักรบที่แข็งแกร่งกว่านั้น Betaine HCL กับ เพปซิน ชื่ออาจฟังดูเหมือนสูตรเคมีซับซ้อน แต่ไม่ต้องกังวล มันคือผู้ช่วยชั้นยอดที่จะพากระเพาะคุณกลับสู่ช่วงพีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนกินอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องกรดไหลย้อน แต่คุณแค่กินเยอะนิดหน่อยก็รู้สึกไม่ดีแล้ว คำตอบอาจอยู่ที่ระดับกรดในกระเพาะ และ Betaine HCL จะช่วยแก้ปัญหานี้จากราก มาดูกันว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน
Betaine HCL คืออะไรที่ทำให้คนมองมันเป็นผู้ช่วยชีวิตของระบบย่อยอาหาร มันคือกรดธรรมชาติที่สกัดจากหัวบีทผสมกับเพปซิน ซึ่งเป็นเอนไซม์ย่อยโปรตีน ลองนึกภาพกระเพาะคุณเป็นโรงงานแปรรูปอาหาร ถ้ากรดอ่อนแอ เครื่องจักรจะชะงัก อาหารไม่ย่อยดี มีแรงดันจนกรดไหลย้อนขึ้นหลอดอาหาร Betaine HCL เข้ามาเติม เชื้อเพลิง กรดให้โรงงาน ส่วนเพปซินช่วยย่อยโปรตีนจากเนื้อ ปลา หรือไข่ให้เร็วขึ้น ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะเมื่อกระเพาะทำงานดี หูรูด แอล อี เอส ซึ่งเป็นวาล์วเล็กๆ ระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหาร จะปิดแน่นขึ้น กันกรดไม่ให้เล็ดลอด แถมการย่อยที่ดียังลดอาการท้องอืดและเรอ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ
แล้วใช้ Betaine HCL ยังไงให้ได้ผลดีที่สุด กิน สองถึงสี่ แคปซูล ขนาดประมาณ หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ก่อนมื้อหลัก โดยเฉพาะมื้อที่มีโปรตีนเยอะอย่างเนื้อวัวหรือไก่ย่าง อย่ากินตอนท้องว่างนะ เพราะมันต้องมีอาหารถึงจะทำงานได้ หลังจากไม่กี่สัปดาห์ คุณจะรู้สึกว่ากระเพาะตื่นตัวขึ้น ไม่หนักหรือแสบร้อนหลังกินข้าว เคล็ดลับคือเริ่มจากหนึ่งแคปซูลแล้วค่อยๆ เพิ่มให้ร่างกายชินคุณรู้ไหมว่าหลายคนหายจากกรดไหลย้อนได้ด้วยวิธีนี้ คุณคิดยังไงกับการลอง Betaine HCL ถ้าเคยใช้หรือสนใจ แชร์ความคิดในคอมเมนต์สิ ฉันอยากรู้ว่านักรบนี้เหมาะกับคุณไหม
หลังจากเติมพลังให้กระเพาะด้วย Betaine HCL ตอนนี้ถึงเวลาพบพันธมิตรที่เงียบแต่สำคัญมาก โปรไบโอติก ถ้ากระเพาะเป็นสนามรบต่อสู้กรดไหลย้อน โปรไบโอติกคือกองทัพจุลินทรีย์ที่คอยปกป้องคุณจากภายใน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนกินอะไรก็ไม่ต้องห่วงเรื่องย่อย แต่คุณแค่กินผิดเวลานิดหน่อย กระเพาะก็ร้องแล้ว ความลับอาจอยู่ที่จุลินทรีย์ในลำไส้ และโปรไบโอติกจะช่วยคุณสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งเพื่อขับไล่กรดไหลย้อน มาสำรวจพลังของกองทัพนี้กัน
โปรไบโอติกคืออะไรที่ทุกคนยกย่องนักหนา พูดง่ายๆ มันคือจุลินทรีย์มีชีวิต ส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียและยีสต์ที่ดี อาศัยอยู่ในลำไส้ของคุณ ลองนึกถึงมันเหมือนเพื่อนตัวเล็กตัวเล็กในร่างกาย เช่น ตอนคุณกินโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยหรือผักดองหนึ่งคำ คุณกำลังเกณฑ์ทหารเพิ่มให้ทีม ทำไมมันถึงจำเป็น เพราะลำไส้ที่แข็งแรงไม่เพียงย่อยอาหารได้ดี แต่ยังส่งผลถึงหูรูด แอล อี เอส ระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหาร ถ้าแบคทีเรียร้ายครอง ลำไส้จะเสียสมดุล เกิดการอักเสบ ทำให้วาล์วนี้หย่อน ปล่อยกรดไหลขึ้นมา โปรไบโอติกเข้ามากำจัดตัวก่อกวน ลดการอักเสบ และเสริมสัญญาณประสาทให้หูรูดทำงานถูกจังหวะ ผลคือคุณเจออาการแสบร้อนท้องอืด หรือรู้สึกไม่ดีหลังกินข้าวน้อยลง
แล้วจะเอาโปรไบโอติกเข้ามาในชีวิตยังไง เริ่มจากอาหารหมักอร่อยๆ อย่างกิมจิรสเผ็ด ผักดองกรอบๆ หรือเคเฟอร์นุ่มๆ แค่วันละนิด ลำไส้คุณก็จะร้องเพลงแล้ว ถ้าไม่ชอบของหมัก ลองกินโปรไบโอติกแบบแคปซูลคุณภาพดี เลือกที่มีสายพันธุ์หลากหลาย สิ่งมหัศจรรย์คือ เมื่อลำไส้แข็งแรง กรดไหลย้อนไม่เพียงลดลง แต่ร่างกายคุณยังเบาสบาย จิตใจผ่อนคลายขึ้น ฉันท้าคุณให้ลองเพิ่มอาหารหมักในมื้ออาหารสัปดาห์นี้ แล้วสัมผัสความเปลี่ยนแปลง คุณจะเลือกอะไร บอกฉันในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าคุณชอบอะไร
ถ้าโปรไบโอติกเป็นกองทัพที่คอยเสริมแนวป้องกันจากภายใน ตอนนี้เราจะต้อนรับวีรบุรุษที่คุ้นเคยจากครัว ขิงพูดถึงขิง คุณอาจนึกถึงกลิ่นหอมอุ่นจากชาหรือรสเผ็ดเบาๆ ในอาหารจานโปรด แต่ให้ความเรียบง่ายของมันหลอกคุณ ขิงคือหนึ่งในอาวุธ ธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดในการบรรเทากรดไหลย้อนและปลอบประโลมกระเพาะ คุณเคยคิดไหมว่าของธรรมดาธรรมดาในตู้ครัวจะเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายรับมืออาการแสบร้อนได้มาดูกันว่าขิงทำอะไรได้บ้าง
ขิงคืออะไรที่ทำให้มันเป็นเพื่อนซี้ของระบบย่อยมานับพันปี มันคือรากที่มีสารพิเศษอย่างจินเจอรอลและชอเกล ให้รสเผ็ดเฉพาะตัวและพลังเยียวยาที่น่าทึ่ง ลองนึกภาพคุณเคี้ยวขิงสดชิ้นเล็กๆ ตอนอาการแสบร้อนมาเยือน ไม่กี่นาที ความแสบร้อนที่หน้าอกก็เริ่มจางลง ทำไมขิงถึงได้ผล เพราะมันมีพลังต้านการอักเสบตามธรรมชาติ ช่วยปลอบเย็นเยื่อบุหลอดอาหารและกระเพาะ ซึ่งมักถูกกรดโจมตีตอนไหลย้อน แถมขิงยังกระตุ้นร่างกายให้ผลิตเอนไซม์ย่อย เร่งการย่อยอาหาร ลดแรงดันที่หูรูด แอล อี เอส เพื่อให้กรดอยู่กับที่ พูดง่ายๆ ขิงคือทั้งยาด่วน และเพื่อนคู่ใจระยะยาวของกระเพาะที่แข็งแรง
แล้วใช้ขิงยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ เคี่ยวขิงสดชิ้นเล็กๆ ได้เลยค่อยๆนะ เดี๋ยวเผ็ดเกิน ถ้าชอบแบบนุ่มนวล ต้มขิง สองสาม ชิ้นในน้ำร้อน ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย เป็นชาอุ่นๆ ดื่มหลังกินข้าว ไม่หมดแค่นั้น ขิงผงแห้งก็ดีเหมือนกัน กิน หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังมื้อเย็น กระเพาะจะสงบดี หรือจะขูดขิงสดใส่ผัดซุป หรือสลัด ก็อร่อยและดีต่อสุขภาพ คุณว่าวิธีไหนเหมาะกับคุณ ลองวิธีหนึ่งวันนี้ แล้วแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าขิงทำให้คุณประหลาดใจไหม
จากขิง วีรบุรุษเรียบง่ายในครัว ตอนนี้เราจะก้าวสู่ผู้ทรงพลังที่เงียบขรึม สังกะสี คุณอาจคิดว่าสังกะสีแค่ช่วยให้หายหวัดเร็วขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน มันยังเป็นกุญแจในการซ่อมแซม และปกป้องกระเพาะจากฝันร้ายของกรดไหลย้อน ในขณะที่ขิงบรรเทาความเจ็บปวดทันที สังกะสีทำงานเหมือนช่างก่อสร้าง สร้างเกราะภายในร่างกายใหม่ เพื่อให้คุณกินอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องกังวล สงสัยไหมว่าแร่ธาตุเล็กๆ จะเปลี่ยนเกมได้มากแค่ไหน มาหาคำตอบกัน
สังกะสีคืออะไรที่ทำให้มันเป็นวีรบุรุษเงียบของระบบย่อย มันคือแร่ธาตุจำเป็นที่ร่างกายต้องการเพื่อสุขภาพ ตั้งแต่รักษาแผลไปจนถึงเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะในรูปของ Zinc L-Carnosine มันกลายเป็นสุดยอดสำหรับกระเพาะ ลองนึกภาพเยื่อบุหลอดอาหารและกระเพาะเป็นกำแพงที่กรดเจาะเป็นรูสังกะสีเข้ามา อุดรอยรั่วด้วยการกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะเมื่อเยื่อบุอ่อนแอ กรดจะทำให้เกิดการอักเสบและเจ็บได้ง่าย ทำให้กรดไหลย้อนมาเยือนบ่อยๆ สังกะสีไม่เพียงซ่อมแซม แต่ยังเสริมเกราะนี้ และกำจัดแบคทีเรียร้ายอย่าง H. pylori ที่ชอบ เติมเชื้อเพลิงให้กรดไหลย้อนและแผลในกระเพาะ คุณเลยกินอร่อย นอนหลับสนิท ไม่ตื่นเพราะอาการแสบร้อน
แล้วจะเอาสังกะสีเข้ามาในทีมต้านกรดไหลย้อนยังไง กินอาหารที่มีสังกะสีสูงอย่างหอยนางรม เนื้อแดงจากวัวเลี้ยงด้วยหญ้า เมล็ดฟักทอง หรือถั่ว อร่อยและอุดมไปด้วยสังกะสีธรรมชาติ ถ้าต้องการเร็วขึ้น ลองแคปซูล Zinc L-Carnosine ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม ต่อวัน กินกับข้าวเพื่อให้ดูดซึมดีที่สุด แต่ระวัง อย่าใช้มากเกินไป เพราะสังกะสีเยอะอาจรบกวนแร่ธาตุอื่น ถ้าไม่แน่ใจ ถามหมอดีกว่า สิ่งที่เยี่ยมคือ เมื่อเยื่อบุแข็งแรง กรดไหลย้อนไม่เพียงลดลง แต่ระบบย่อยทั้งหมดก็โล่งใจ คุณชอบได้สังกะสีจากอาหารหรือแคปซูลมากกว่ากัน บอกฉันในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนเพื่ออัปเกรดสุขภาพ
หลังจากติดอาวุธด้วย ห้า วิตามินและสารธรรมชาติ ตั้งแต่น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลไปจนถึงสังกะสี คุณคิดว่าพร้อมพิชิตกรดไหลย้อนแล้วหรือยัง ยังไม่หมด ที่เราเจาะลึกไปคือรากฐาน แต่เพื่อชัยชนะระยะยาว คุณต้องมีกรอบพิเศษ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อยากลัวคำว่าเปลี่ยนนะ มันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณเริ่มได้วันนี้ เพื่อให้กระเพาะบอกขอบคุณ คุณพร้อมจะใช้ชีวิตสบายขึ้น ไม่ต้องกังวลอาการแสบร้อนตอนกลางคืนไหม มาดู ห้า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ทรงพลังนี้กัน
อย่างแรก บอกรายาลดกรด มันคืออะไร คือยาที่คุณกินเพื่อลดอาการแสบร้อนทันที แต่จริงๆ มันทำให้กระเพาะอ่อนแอลง โดยการทำให้กรดที่จำเป็นต่อการย่อยกลายเป็นกลาง ทำไมต้องเลิก เพราะเมื่อกรดถูกปิด อาหารย่อยไม่ดี กรดไหลย้อนแย่ลงในระยะยาว ใช้ เอ ซี วี หรือ Betaine HCL ก่อนกินข้าวแทน เพื่อเพิ่มกรดธรรมชาติ ปลอดภัยและได้ผล อย่างที่สอง เพิ่มกะหล่ำปลีดิบในเมนู กะหล่ำปลีมีกลูตามินและวิตามินซี ช่วยรักษาเยื่อบุกระเพาะที่เสียหายจากกรดไหลย้อน ลองหั่นฝอยใส่สลัดหรือทำกะหล่ำดอง ง่ายและอร่อย ต่อมาลดธัญพืชกลั่นและน้ำมันพืชอย่างขนมปังขาว พาสต้า น้ำมันข้าวโพด มันระคายเคืองกระเพาะและทำให้กรดไหลย้อนหนักขึ้น เปลี่ยนเป็นไข่จากไก่เลี้ยงอิสระ ปลาธรรมชาติ เนื้อวัวเลี้ยงด้วยหญ้าและผักนึ่ง อร่อยและอิ่มนาน
อย่างที่ สี่ ใช้เกลือหิมาลัยหรือเกลือทะเลเซลติกแทนเกลือธรรมดา จับคู่กับอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงอย่างอะโวคาโด ผักใบเขียว ปลาแซลมอน เกลือนี้ให้คลอไรด์เพื่อสร้างกรดในกระเพาะ ส่วนโพแทสเซียมช่วยให้ร่างกายทำงานลื่นไหล คู่หูที่ลงตัวเพื่อการย่อยสมดุลสุดท้าย ดื่มน้ำแร่มีฟองตอนเช้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ลำไส้ และลดชากาแฟจนกว่ากรดไหลย้อนจะดีขึ้น การจัดการความเครียดก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองเดินช้าๆในสวนหรือหายใจลึกๆทุกวัน ทำไมความเครียดถึงเกี่ยว เพราะมันกระตุ้นระบบประสาท ทำให้หูรูด แอล อี เอส หย่อนปล่อยกรดขึ้นมาได้ง่าย ลองใส่กิมจิหรือเคเฟอร์ในมื้ออาหารเพื่อช่วยลำไส้และลดความเครียดด้วย
นี่คือความท้าทายสุดท้ายจากฉัน เลือกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างจากลิสต์นี้ แล้วเริ่มในสัปดาห์นี้ อาจจะเปลี่ยนเกลือ เพิ่มกะหล่ำปลี หรือเดินผ่อนคลาย คุณเลือกอะไร บอกแผนของคุณในคอมเมนต์นะ ฉันอยากรู้ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน และถ้าการเดินทางนี้ช่วยคุณได้ กดไลค์แล้วแชร์วิดีโอนี้ให้ครอบครัวเพื่อนๆ ที่กำลังทรมานจากกรดไหลย้อน อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพครั้งหน้า มาทำให้กรดไหลย้อนกลายเป็นอดีตไปด้วยกัน คุณพร้อมลงมือหรือยัง ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ เจอกันในวิดีโอหน้า